คำสอนของพระพุทธเจ้าสอนให้ปฏิบัติธรรมก็คือสอนให้ใจมีพลังใจมีกำลังนั่นเองศรัทธาพลังศีลพลังทำให้ใจมีกำลังทั้งนั้นความเพียรก็เป็นพลังสติก็เป็นพลังสมาธิก็เป็นพลังปัญญาก็เป็นพลังสติก็ทำให้ใจมีกำลังความภาคความเพียรก็ทำให้ใจมีกำลังสมาธิก็ทำให้ใจมีกำลังปัญญาก็ทำให้ใจมีกำลังการปฏิบัติก็คือสร้างพลังให้เกิดให้มีขึ้นแก่ใจไม่อยู่ใต้อำนาจไม่อยู่ใต้บังคับบัญชาของความหิวความกระหายของใจไม่อยู่ใต้อำนาจความหิวความกระหายของกิเลสที่มาบัญชาจิตใจใจมีกำลังแล้วเขาไม่สามารถที่จะบัญชาได้ตามความประสงค์ธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้าจึงเป็นประโยชน์จึงมีความจำเป็นที่จะต้องปฏิบัติด้วยกันทุกคน